ความน่ารักของ เจ้าลีโอนะครับ กำลังฝึกเล่นบอลนะครับ ได้ไหมครับลีโอครับ ได้ไหมครับเล่นได้ไหมครับ เล่นได้ไหมครับโน่นไปโน่นแล้วเราโอเอ้ยโอเอ้ยไปโน่นแล้วไปโน่นแล้วไปโน่นแล้วครับ หืม เอามาได้ไหมครับ หืม บอกให้เล่นบอลนะครับ บอกให้เล่นบอลทำไมไปเล่น ปั๊มกันนะครับ หืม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  หืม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  ความน่ารักของ เจ้าแสบสองตัวนะครับผมลีโอ กับสปาย จะเตะไหมครับบอลครับจะเตะไหมครับบอลครับ จะเตะไหมครับบอลครับลีโอ เอาบอลมา ให้ฝึกเล่นบอลนะไม่ให้ฝึก ต่อยกันตีกันปั๊มกันเอามาเอามา โอ้ย สปายเอ้ย พากันเล่นอะไรกันเนี่ย พากันเล่นอะไรกันเอามาเร็ว เอามาเร็ว อย่าให้มันตกนะครับตกไหมครับ นั่น ตกแล้วฟุตบอลตกแล้ว เล่นยังไงครับเอาไปครับเอาไปครับโน่นไปโน่นแล้วโอเอ้ย ลีโอเอ้ย สนุกใหญ่ละไอลีโอ นะ ปั๊มมานี่โอ้ ปั๊มมานี่ มันจะตกอีกนะลูกมา เอามานี่เอามานี่ เดี๋ยวเอามานี่เอามานี่เอามานี่เอาเข้าประตูไปแล้วเข้าประตูไปแล้ว พูดออกมาหน่อยพูดตกอีกแล้วค่ะมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาแล้วแล้ว โอ้โห มันติดเลยเรียว สปายเนี่ยไม่เล่นเลยสปายเนี่ย ไปเล่นกับพี่ผู้ได้ไงมาเตะบอลกับลีโอแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าให้มันตกโล ลีโอมานี่เอามาฝั่งนี้เอามาฝั่งนี้ เอามาฝั่งนี้แล้ว มันจะล่วงแล้วมันจะล่วงแล้ว เอามาได้ไหมเอามาได้ไหม เอามาได้ไหมครับมาได้ไหมครับ ตัวเล็กอยู่นะครับตัวเล็กอยู่ บังคับทิศทางบอลยังไม่ได้ตกแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับก็ความน่ารักของเจ้าลีโอนะครับเจ้าลีโอมาฝากนะครับ ฟุตบอลจะตกแล้วครับ ฟุตบอลจะตกแล้วครับ จะกัดหางเขาทำไมโอ้ ไอลีโอเอาเลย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 ไปไหนไปไหนไปไหน ฮะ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  เจอของจริงเข้ายางคราวนี้ สปายไม่ธรรมดานะครับสปาย นะลุกขึ้นมาเด้อ ลุกขึ้นมาจะพาเข้านอนแล้วจะพาเข้านอนแล้ว พอแล้วสปายอย่าทำน้องดิ น้องหรือพี่นะ แต่สปายมันตัวใหญ่เนาะพูดเนาะ กินเยอะด้วย สปายสีน้ำตาลนะครับสปาย ส่วนไอลีโอสีดำ ขาสองสีหน้าสองสีเหมือนกันสีตาไหมเอ่ย
ฝาแฝดอันนี้สองฝาแฝดอันนี้ฝาแฝด
ฮะ จะนอนไหนวันนี้นอนในมุ้งไหมลีโอ
นอนในบ้าน นอนในบ้านเลย
ลุกได้ไหม ความน่ารักของเจ้า ลีโอกับเจ้าสปายลีโอลุกได้ไหมอ๋อทำมันแรงจัง ทำมันแรงจังสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เจ้าลีโอ ไหวไหมครับ